ดีพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปแพนเลี้ยงควายเนาะ ไปหาไปชมไปเบิ่งนำกันเลย สบายดีนะ
สบายดีพี่น้อง
นี่ไปเลี้ยงควายแล้วพี่น้อง
ควายก็ดื้อดื้อพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นอยากไปไส เฮามาเลี้ยงควายสองคน นี่พี่น้อง มีน้ำตุกหนึ่ง กับมี นี่พี่น้อง อิหยังนี่
ส้ม
ส้ม
ให้เห็นสองลูก
หึ
ตะกี้ยังเห็นสองลูก
โอ้ หมากนาวผ่าเพียง อ้าว ย่างมาควาย ตามมาพี่น้อง
โอ้ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง เตะไม้
อยู่ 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 หาก็อยู่พี่น้อง ควาย หญ้าก็มีอยู่นั่นล่ะเนาะ ไปจ่อยอยู่ เดี๋ยวเอื้อยไปลัดควายก่อน ลาเบิ่งอีอ้อเด้อนั่น โอ้ เมื่อยพี่น้องเอ้ย แล่นลัด
กระต่าย
กระต่ายขวบแล้วพี่น้อง
ไอ้จอยเพิ่นอยู่พู้นเนาะพี่น้อง
ไอ้จอยเลี้ยงงัวเถิกสองโต เอางัวเถิกออกมา นั่งเซาเมื่อยพี่น้องเอ้ย แล่นนำควาย มื้อนี้น้องแพนมาเลี้ยงแต่ควาย งัวเฮาปล่อยไปโคกเนาะวิดา
มันยามดำนาเนาะ เขาเจ้า
ยามดำนาจั่งเลี้ยงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะเป็นบางบ่อน บางบ่อนกะยังบ่ทันละได้กล้าเนาะพี่น้อง บางบ่อนกะได้กล้าแล้ว แพนด้า ฮะ ฮะ งัวเฮาอยู่ทางพูน งัวเฮาอยู่ทางนาของพ่อเฒ่าพวง
โอ้ยโยมพี่เรา
กินส้มนะพี่น้อง ใส่ส้ม ยกขึ้นมา
เอา
อ้าว ดีๆ ได้ มะนาวเนาะพี่น้อง กินกับมะนาว นี่ก็คือแจ่วของเฮา แจ่วหยังวีดา
ปักเซ
ปักเซน้องวีว่ะ ตอนนี้นั่งพักควายก็อยู่แล้วเนาะพี่น้อง ก็เลยสิกินส้ม
อีแพนมา
โอ้ย
แอะ
<laughs> ส้มบ่
มันเริ่มเบิ่นนะ
โอ้ย จะออกก่อน
เอ๊ะ
มันบี
เออ ส้ม
ขมเลยเนาะพี่น้อง
ส้ม
นี่ก็คือแนวกินเฮา มะนาวกับแจ่วปักเซ
มาเลี้ยงควายเนาะพี่น้อง มาเลี้ยงควายกินส้มไปนำ กินน้ำไปนำ
กินน้ำ สิกินน้ำก่อนบ่
<laughs> บ่ เออ กินน้ำก่อน
ก็ต้องกินน้ำก่อน แต่ว่า กินส้มก่อนบ่ได้ได้ ผักเนาะพี่น้อง คันควายย่างก็ถือว่าน้องแพนก็ย่างไปนำพี่น้องเอ้ย ล่ะ บ่แม่นบักเข้มเฮาบ่น่ะ เออ บ่เนาะ โคตรคือล่ะ โคตรคืออะ นั่งพักโอ้ลมกัน ผัดแนมเห็นงัวเขาเป็นงัวเฮาเลย
<laughs>
นั่นน่ะ นั่นน่ะ น่ะ ตัวน่ะ ตัวน่ะ เห็นอยู่นะ ยังออกขาวๆ แดงๆ คือบักเข้มเนาะ ตอนนี้ก็มีงัวหลายคนอยู่เนาะพี่น้อง มากินแถวนี้ เพราะว่าแถวนี้บ่มีก้า แล้วก็บ่มีไผบ่ทันละมาดำนาเนาะพี่น้อง บางบ่อนก็กะหาก็ได้ บางบ่อนก็บ่ทันได้กะ มันบ่แม่น
เฮ้ย คืออีแดงซองนี่เนาะ หักน้อย
<laughs> คือบ่ คือเนาะพี่น้อง อ่ะ
กินกัน
กินกัน อ่ะ เจ้ากินให้เบิ่งดู คำใหญ่ๆ ดู
บ่
กินคำใหญ่บ่ได้เพิ่นว่า โอ้ย หัดคออันเนี้ยบ่ต้องตกใจเด้อพี่น้อง สายหมวก เอาวีด้ากิน
ก็สิตกใจอีหยัง
เอาคิดว่าพี่น้องสิคิดว่าอิหยังอยู่ในคอน้องแพนนี่ เอาวีด้ากิน คำใหญ่ๆ
โอ้ย มันหมัดอยู่นี่ มันงูดอก
มันเป็นงู อ้าว เออ น้องวี น้องวีคือมากินเป็นตาแซ่บใช่ละ เป็นได ส้ม ส้มพี่น้อง
บ่เผ็ด
เป็นส้ม เบิ่งน้องแพนกะสิกิน
ไปแล้ว
ถ้าอยากเผ็ดก็กินตอนหมากพริกติล่ะ ได้แล้วนะพี่น้อง อัง
<laughs>
แข็ง
ยัง
มันเปรี้ยวมันติ ฉันกินก่อนนะ
กิน
กิน
กินกินกิน
กินนะพี่น้อง
นั่นนั่นนั่น โอ้ย
นี่พี่น้อง
ปุ๊บก่อน โอ้ผมคือยาวโพด
เฮามาเลี้ยงเนาะพี่น้อง เฮาบ่ได้ถือข้าว เฮาถือแต่น้ำกับอาหารว่าง คือแจ่วเนาะ
ส้ม
บ่มีขนมพี่น้อง คันมีขนมก็ถือมา แต่บางอัน น้องแพนน่ะบ่ได้ถือข้าว บ่ได้ห่อข้าว เพราะว่าตอนเที่ยงก็เมือกินอยู่เถียงเนาะพี่น้อง ตอนเที่ยงก็เมือกินอยู่เถียงวีดา
ว้าว สวยงาม
<laughs> สวยงามเหมือนนะ ตอนเที่ยงก็เมือกินอยู่เถียง กินเหล้าพอน ตอนบ่ายๆ น้องแพนก็สิมาเลี้ยงอีกเนาะวีดา แต่ละมื้อก็เฮ็ดแนวนี้เนาะพี่น้อง เมือกินข้าวอยู่เถียงแล้วก็มา แต่ถ้าเป็นยามช่วงดำนา คันไปไกลน่ะสิได้ห่อข้าวเนาะวีดา ถ้าอยู่ใกล้ อยู่ในใกล้ๆ นาเจ้าของ กะสิเลี้ยงแล้วกะไล่หลบเมือกินข้าวเนาะพี่น้อง เอา วีดาจะกินได้อยู่เดี๋ยวนี้นะ
เอ้ย ขวดอยู่
ขวดอยู่ จะขวดได้บ่
ว่ามีอะไรเนี่ย
<laughs> กิน มุมเขาเบิดนะ
เบิ่งดูอีก
ใช่
น้ำตาล
กับน้ำตาลแต่ว่าของตำเจียว
กัดเบิ่งซะก่อน
อ่ะ แน่ มุมเขาเบิดนะ
เอ้า
มุม น้องวิกัดเข้าไปแล้วพี่น้อง ยำขบวนขบวนละ เป็นไง เยี่ยมยอด อ่ะ พักกล้องไว้ก่อนเนาะ